เอาละครับกลับมาติดตามภารกิจ กู้รถแบ็คโฮโกเบ เอช เค หนึ่งสามห้า เอส อาร์ ตูดสั้น ของทีมงาน พยุงทรัพย์มงคลรุ่งเรืองกันต่อนะครับ พิกัด บ้านหนองบัวเจ้าป่าอำเภอสตึกจังหวัด บุรีรัมย์นะครับ คันหน้าครับโกเบสองร้อย ทางด้านของเสียทิว นะครับทำหน้าที่ล้างด้านหน้ารถวินเอาไว้ รถวินทีมงานช่างอุ้ยจากอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ศูนย์ แปด เจ็ด แปด เจ็ด สี่ เก้า เก้า แปด เจ็ด
ขอนำเดินนำเดินสองบอก
คลิปที่ผ่านมาครับระทึกดุเดือดครับ กำลังออกแรงเท่านั้นเองสลิงเส้นที่ผูกยึดติดกับ ตัว เอช เค สองร้อย ขาดกระจุยครับ หยุด ไปประมาณครึ่งชั่วโมง พร้อมดึงแล้วครับ เตรียมตัวดึงครับ เริ่มดึงแล้วครับ ขยับแล้วครับขยับแล้วครับ ขยับขึ้นมาแล้วครับ โอ้
ลูกลอกแตกปะ
ลูกลอกครับ
สลิงเขาเสียบ่นั่น
ได้อยู่ได้อยู่
เอาสี่บ่ตอง ปลดออกเอาตะขอเหลืองยืดให้ระยะตัวมันพ้นออกมาจากกันไหม เอาปะปลดตัวแดงออกน่ะ
มาเดี๋ยวมาเดี๋ยว เอาตะขออันนี้มาไปหุ่นคนหนึ่ง ย้อนย้อนย้อนอันนี้ เราจะคุยกันเดี๋ยว
ขยับนิดนึงแล้ว
จังหวะจะขึ้นแล้วครับเมื่อสักครู่นี้ แต่ว่า ลูกลอกทั้งสองตัวที่ผูกยึดติดกับฝั่งของรถแบคโฮเนี่ยกระโดดขี่คอกันครับ
เอาตัวแดงยืดลงมาพี่
เดี๋ยวจะ มีการขยับตำแหน่งลูกลอกใหม่ นะครับลอกทด ทั้งสองตัว หย่อนสลิงครับ
กดออกเลยหน่อย
ใช้โซ่เส้นสั้นครับไปต่อ เพื่อไม่ให้ลูกลอก อยู่ติดกันครับเมื่อกี้กระโดดขี่คอกันเฉยๆครับ อยากรู้ว่าการขยับเขยื้อนของทั้งสามคันเนี่ยขยับไปขนาดไหนนะครับ เมื่อสลิงตึงแล้วทุกคันก็ขยับเข้าหากันนี่ครับขยับไปประมาณห้าสิบเซนแล้วครับ จุดที่บุกี้อยู่ตรงนี้ เอาก่อนดึงครับราดน้ำมันหล่อลื่นก่อนสักนิด ช่างอุ้ย รอบนี้รับรองว่า ขึ้นแน่นอนครับ เตรียมตัวลุ้นกันได้เลย เข้าประจำตำแหน่งแล้วครับ ช่างอุ้ย เจ้าขวัญใจสบายชาวนา เตรียมตัวครับ อย่ากระพริบตา เริ่มดึงครับ ขยับแล้วครับ ขยับแล้วขยับแล้ว ขึ้นมาแล้วครับขึ้นมาแล้วครับ อ้าวหยุดไว้ก่อน นี่ครับโผล่ขึ้นมาแล้วครับ
ทิ้งคอนนี่ให้แกพาคอนนี่ลงเลย
หาไม้ก่อนครับ
มันพ่นน้ำแล้วครับไม่ต้องห่วงพ่นแล้ว ขอที่ต้องถ่ายสั่น เราไป มีที่ด้านเดี๋ยวผม
ลงตัวหน่อยคุณพูดคุณยกคุณ
นี่ครับตำแหน่งของสลิงครับ อยู่ในตำแหน่งนี้เลย
พักอยู่แล้วเล่นน้ำแมคโครอยู่นั่น
หาไม้ไปรองด้านหน้าก่อนครับก่อนที่จะมีการดึงต่อ ดึงเอาไม้ครับ
เขาเขา ผมว่าดอก
ดึงไปหาเจ้าของแม่
ไปไป เขาให้เจ้าของ
อ๋อถึงแล้วนั่น
โอ้เจ้าไปลงมาดึงแม่เจ้าจะใส่รถนะ
บ่บ่สวนมันสั่นเลยก็มาจับลงเลย
ยกไม้รองตัวเองครับ
แต่จังหวะไม่จะเอาเลยเดี๋ยว
ไป หมุนมาหมุนมา
เอาหมุนไปหมุนไปหมุนไปไปเลย
พอแล้วครับ ไปเรียกไปคุณ
เดี๋ยวไปเงี้ยมันแท็กเลย
เสียบเสียบเสียบไปนะ
ยก
ลงก่อนลงก่อน ลงก่อน โอ้โห ถ้านี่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 มันทับเขานี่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 ลงเดี๋ยว
นี่ครับจุดที่ขยับมาครับ ขยับมาอยู่ประมาณหนึ่งเมตร นะครับทำให้ แท็ก โผล่ขึ้นมาให้เราเห็น ตอนนี้กำลังทำไม้หมอนครับ รองด้านหน้าแท็กเอาไว้
กดลงแน่ลงเลย กดลงกดลง
เดี๋ยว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  เอาเอากัน
มาแล้วมาแล้วพี่ จัดตัวนั้นเลยจัดจัดเข้าไปจัดตัวนั้นเข้าไป
เรียกเรียกกันเถอะ อ๋อ
<laughs> เอาละเตรียมตัวครับ ได้เวลาดึงอีกรอบแล้วไปแล้วครับ ขยับแล้ว ขยับแล้วครับไปแล้วครับ
ลองก่อนครับลองก่อน
บ่ถึกบ่ถึก
ลองก่อนพ่อให้มันยืดเท่ามันตีเท่ากับพ่อ ลองกันได้ลองกัน
ลองหมุนกลับไปเอาไม้ก่อนครับ
เริ่มเลย เริ่มเลย
ห่าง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 ดักมันเหียนอยู่หรอก
ความพิเศษความคล่องตัวของรถรุ่นนี้ก็นี่แหละครับ ตูดสั้น
เบาเบาเบา พอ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  บอกเขาที่ลาพ่อ บ่ได้บ่ได้
มาแล้ว
ตัดไปดีกว่า
ยิ่งขยับยิ่งยุบ
พอพอไอ้พ่อ
นี่พอไปก็แล้ว
ยิ่งขยับยิ่งยุบ
พอ
จอดอยู่กับที่ดีกว่าครับ ตัดไม้มาเพิ่ม
บ่ได้เลย
เดี๋ยวไอ้
มันดิ้นบ่แห้งบ่ได้
ดึงแต่น้ำแห้ง ดินตัวนี้มันเป็นหนังหมู เออ
เจ้าที่น้องนึงนี่ลุกเลย
เอาได้เท่าไรเอา ไอ้ครับคือคนขับรถบ่เป็นเด้อค่อยๆครับ ความปลอดภัยเป็นสูง มันสิลงในรอบสอง
นี่แหละครับคำนี้เนี่ยเราจะได้ยินอยู่บ่อยๆ ทำไมเขาถึงบอกว่าอย่าทำแบบมืออาชีพ เพราะว่าช้ายิ่งช้ายิ่งชัวร์ ถ้าทำแรงๆเนี่ยมันก็จะโยกตัวเองลงครับ เอาไปใช้ได้เลย ทำแบบเหมือนคนขับรถไม่เป็นนี่มันก็จะช้าๆ ไปเรื่อยๆแต่ถ้าทำแบบมืออาชีพนี่ เกมทุกรายครับ เจอดินแบบนี้เข้าไปเนี่ย
เบิ่งในรถ
ขยับมาประมาณหนึ่งช่วงตัวแล้วครับตอนนี้ ถอดสลิงครับ ถอดสลิงก่อน
เป้าหมายดีป่ะวะ
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณไปทาง เสียทิวแล้วก็เจ๊ด้วยครับ ไม่ไปไหนเลย
บอกเขาใจยัง
สุดยอดสุดยอด
บอกมิงเอาไปอุดหนุนมันเขาเห็นมันวะ แม่ไว้ที่ไม่มุ่นวะกูว่าเนี่ย
กู้ภัยสองหน่วย หน่วยของเสียทิวแล้วก็หน่วยของช่างอุ้ย เดี๋ยวจะเอารถไปดึงต้นไม้ครับ นี่มีการตัดต้นไม้เพิ่ม งานนี้ไม่หมูครับ กินเวลาไปตั้งแต่รถวินมาถึงเนี่ย ประมาณสี่ชั่วโมงได้แล้วครับ สี่ถึงห้าชั่วโมงแล้ว นับตั้งแต่รถวินมาจอดแล้วก็ เริ่มปฏิบัติการกู้จนถึงช่วงเวลา วินาทีนี้ หยุดอยู่ท่านี้ก่อนแล้วครับ รอไม้ก่อน รอไม้ เดี๋ยวจะใช้รถแบคโฮคันนี้ครับ เจ้าหัวหอ เดินเข้ามา เพื่อดึงเอาไม้เนี่ยครับที่เอาปักเอาไว้ตั้งแต่ค่ำคืนที่ผ่านมา ป้องกันดินสไลด์ เสี่ยอูครับคนขับ ถอดไม้แล้วครับ เสียบเองก็ต้องถอดเองครับวันนี้ ใช่ไหมเสียทิว
เสียบอะไรครับผม
เสียบไม้ครับ
อ๋อครับครับ
โอ้ ทั้งใหญ่ทั้งยาว
เสียใจเสียตีเสียสองแง่สองงามนะครับ
<laughs>
ก็เพื่อให้จบครับ เอาสั่นกว่านี้หน่อยได้ป่ะ
โอ้ท่อนนี้แน่นเลยครับ ยาวด้วย มีงูขึ้นมาอีก โอ้ เรียบร้อยครับ กลับเข้าที่ครับ สำหรับทางด้านของเสี่ยโอ กลับเข้าที่ผูกสลิงไว้เหมือนเดิมครับ เกมยาวหนังชีวิตครับ สองวันเต็มแล้วครับ สองวันหนึ่งคืนแล้ว สำหรับปฏิบัติการนี้
ตัดอีกละ
เวลาจริงๆของคลิปนี้สองชั่วโมงครับ แต่ว่าย่นมาได้เท่านี้แหละ จัดระเบียบไม้ครับ ชโลมน้ำมันก่อนครับช่างกุ้ย
เดี๋ยวมันสิบ่เหลื่อมเพิ่นสิว่าบ่แม่นสลิงทองคำ
เจ เอาละครับ เตรียมตัวครับ อ้าวช่างหมิงบอกรีบแล้วช่างหมิง
ทีมงานดึงมันก็ว่าป้าเอาเลย
ไปแล้วครับ
เราเบิ่งสลิงมันตึ้งๆจะพยายาม เออตรงนั้นแหละ
เริ่มขยับครับ ขยับไปเรื่อยๆ อ่ะปลดโซ่แล้วอ่าปลดสลิงแล้วครับ ขึ้นไปอยู่ในตำแหน่งที่ พ้นจากโคลนแล้วครับอยู่บนไม้ ไปอยู่บนไม้แล้ว แต่ว่าก็ยังอันตรายอยู่ครับ ยังไม่พ้นขีดอันตรายนะครับนี่ร่องรอยครับ ดึงขึ้นไปจากจุดนี้ครับ ดึงขึ้นไปก็คืออยู่ในบ่อเลยนะครับอยู่ก้นสระ ติดลม นะครับดินสไลด์ลงมา ขยับไปประมาณสองช่วงตัวครับ ไปอยู่ตรงนี้ ขยับออกมาแล้วครับ ทางฝั่งของรถวินก็ปลดโซ่ปลดสลิง ขยับออกมา เก็บอุปกรณ์บางส่วนนะครับ ก็เดี๋ยวรอชมแผนการต่อไปครับ ตอนนี้ไม้ไม่พอต้องหาไม้เพิ่ม ในช่วงที่หาไม้นี่ผมขออนุญาตข้ามไปเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวคอยติดตามชมกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ